สวัสดีครับ วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวกระบะขับประกบ มือปืนนั่งท้าย ชักปืนยิงหนุ่มใหญ่ดับนะครับ เมื่อเวลา 13.40 น.นะครับวันที่ 30 สิงหาคม พันตำรวจเอกกองอรรถ สุวรรณขำ ผู้กำกับสภ.สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส รับแจ้งเหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส บนถนนจารุเสถียรสายสุไหงโกลก สุไหงปาดี ช่วงบริเวณบ้านโต๊ะลือแบ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก ซึ่งห่างจากปากทางทิ้งขยะของเทศบาลเมืองสุไหงโกลกประมาณ 100 เมตร จึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารจำนวนหนึ่ง รุดเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุนะครับ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีขาวทะเบียน 1กม 8451 นราธิวาสล้มตะแคงอยู่ริมถนนนะครับ โดยมีรถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียนกง 5467 นราธิวาสจอดอยู่ใกล้กัน ซึ่งมีสภาพรถถูกชนที่บริเวณกันชนได้รับความเสียหาย พร้อมด้วยกองเลือดจำนวนหนึ่งตกอยู่ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายซูดิงสาและ อายุ 54 ปี มีภูมิลำเนาอยู่สุไหงปดี นราธิวาส ซึ่งถูกกระสุนปืนของคนร้ายที่บริเวณหน้าอก และแผ่นหลังรวม 2 นัด ได้มีพลเมืองดีส่งรักษาที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก ไปก่อนหน้าแล้ว โดยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบพบหลักฐานใดๆของคนร้าย จากการสอบสวนทราบว่าในระหว่างที่นายสุดิงผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาทำธุระในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก แล้วเสร็จได้ขี่รถจักรยานยนต์เพื่อกลับบ้านพักจู่ๆได้มีคนร้ายขับรถยนต์กระบะไม่ทราบยี่ห้อสีและแผ่นป้ายทะเบียนเป็นพาหนะตามไล่หลังมา เมื่อสบโอกาสคนร้ายได้ขับรถยนต์กระบะเข้าประชิด ให้คนร้ายที่นั่งกระบะหลังใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ออกมายิงใส่นายสุดิงจำนวน 3-4 นัดซ้อน เมื่อถูกกระสุนปืน รถจักรยานยนต์นายสุดิงได้เสียหลักไปชนกับรถยนต์ของชาวบ้านที่ขับสวนทางมา และคนร้ายได้อาศัยชุลมุนขับรถยนต์กระบะหลบหนีไป ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตั้งไว้2ประเด็นคือ ความขัดแย้งส่วนตัว แต่ไม่ตัดทิ้งประเด็นความมั่นคง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดผู้บาดเจ็บที่มีอาการสาหัสได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล